ไม่หลงยังตามมาอีกเหรอ
มันยังไม่อิ่มอ่ะไปเอากุ้งมาให้ไหม
ยังไม่อิ่มมั้งน่ะ ปลาไปสองตัวยังไม่อิ่มอีกเหรอ มันออกไปนู่นน่ะ
นู่นน่ะไปนู่น
ไม่ หลุดแล้วนู่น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 โอ้ตัวใหญ่โอ้ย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 
สองตัวแล้วไม่ได้สักตัวเลย
ชอบหลุด โอ้ตัวใหญ่ ดูปากนี่ปากสีชมพูปะ สีส้มอีกปะ เออปากปลาผู้ดีนี่
ส่งทุกตัว
เออไม่ไปตกที่เกาะไม่ได้สังเกตมั้งแต่ตัวมันใหญ่ด้วย คือในเบ็ด มา5เบอร์6อย่างนั้นนะ ฉลาดเลยวันนั้นหลุดไปตั้งหลายตัวนะแป้ ไอ้นี่แหละเดี๋ยวนี้เขาเอาตะกร้าไปรับเลย
เนี่ยสี่ตัวแล้วไม่ได้สักตัวเลยเนี่ยมันหลุดหมดเลย
ของแม่ก็หลุด
หลุดหมดเลยน่ะ แต่คันเบ็ดคันนี้มันหนัก
ปวดแขน
มันปวดแขน
แป๊บเดียวเองไงช่วงปลาเข้าแป๊บเดียวมันหลุดไปหลายตัว
ก็ปุ๋ยบอกไม่ให้ออกวัน
กำลังเข้ามานั่น นี่ว่าหนูจะเอาคันนำมาตีเอา กำลังเข้า ช่วงหัวน้ำขึ้นแป๊บเดียวเองอ่ะปุ๊บปั๊บมันหลุด ปากมันบางหลุดง่าย มามากิน
โอ้ตัวโคตรใหญ่ตัวนั้นอ่ะ
ตัวนั้นมันตัวมันใหญ่มันไล่เขานั่นน่ะ
มันกลัวมันกลัว
มันระแวงเอา บินมาบินมาลูกมา เดี๋ยว มันกลัวนกไอ้ตัวนู้นน่ะ
มันยังกลัวอยู่อ่ะ
ระแวง มาแล้วมาแล้วนู่น ปลาระวังมันกระโดด
วิ่งแรงลีลาเหลือเกินนะ
ดูแต่ปลาเนี่ยเดี๋ยวมันจะตกสะพานน่ะ
จะเอาหรือไม่เอา
นั่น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 น่ะ
ห้อยเลย
อ่ะไม่เอาก็จาน
เรียบร้อย อ๋อเรียบร้อยคันไหล
เอาไหลลงไปนู่นหมดเอา ดวงมันจะตายอ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยนอ
อ๋อมันไปกินน้ำ
ห่วงแต่คันนะห่วงตัวเองมันจะตกน้ำ เอาขึ้นมานี่ดิ
จานน้ำมีดตัดไอ้นั่นออกให้ยายดิ ไอ้อันเล็กอ่ะ
ครับมาดูผลงานปลาที่เราตก ได้กันมานะครับ นี่
อีกแล้ว
ครับ ปลา ทั้งปลาดักไอโก้นะครับนี่ หาอยู่หากินนะครับ นี่ครับตกปลาข้างบ้านระวังสลิดนะลูก ปลาหลากหลาย ดูครับ ครับเดี๋ยวดู เลือกปลาไว้ทำกับข้าวนะครับ ส่วนปลาดักเราก็จะเอาไว้แกงส้มนะครับ ข้างกระจกเอาไว้ผ่าทำเค็มแค่น้ำปลา ทอดอร่อย นะครับ โอ้สลิด สลิดครับ ปลาพวกนี้เราจะแยกออกไว้ต่างหากนะครับ ครับ โก ครับ พอได้กินกันครับมา นี่ หลากหลายปลารวม นะครับ นี่ครับ ในน้ำมีปลาครับ ก็ได้กินครับ นะครับส่วนนี้ก็จะเป็น ปลาดัก นะครับ กินช่วงเย็นนี่ครับไม่ได้ถ่าย นะครับ นะครับ ครับส่วนปลาดักนะครับ เราก็จะเอาไว้แกงส้มนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ ครับส่วนนี้ก็จะแล่นะครับ อย่างนี้ไว้แกงนะครับ นี่ปลาขี้ตังครับนะ ทางใต้เขาจะเรียกปลาขี้ตังนะครับ แต่แถวบ้านเขาจะเรียกไอโกะนะครับ นี่ โกะ นะครับเรียกได้หลายอย่างนะครับ ครับผม นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เอาปลามาให้ชมเหมือนเดิมนะครับหาอยู่หากิน นะครับแถบบ้านริมเลนะครับหาอยู่หากินแบบง่ายๆนะครับ ตกปลาแบบบ้านๆนะครับ ตกข้างบ้านเราเองนะครับ ปลาดักแล้วแต่บางวันจะเข้านะครับ นี่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ20 กว่าตัว นะครับแล้วก็ปลา ขี้ตังช่วง กลางวันนะครับช่วงนี้ก็เข้าเย็นช่วงนี้เข้าเย็นพวกนี้ต้องรอให้น้ำเต็มฝั่งถึงจะเข้านะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ